สวัสดีครับ หายไปนานเลย Zemaki นะครับ วันนี้จะมา รีวิวเรียกว่ารีวิวดีกว่า Magic 2015 มาดูกันว่า มันเป็นยังไง มันเจ๋งแค่ไหนสำหรับภาคนี้ ส่วนตัวนะผมเล่นเกมนี้มาแทบทุกภาคเลยแล้วผมเป็นแฟนการ์ด Magic the Gathering มา ตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังมีสะสมอยู่ เดี๋ยวบอกว่าภาคก่อนเนี่ยเล่าก่อนว่าภาคก่อนมันจะเป็น deck ที่เราได้มาแต่ละ deck มันจะ fix มันจะแบบว่าจัดธีมมาให้เลย แล้วก็อาจจะปรับแต่งนิดหน่อยแบบว่าเราสมมติเราเล่น deck นี้ไปมันก็จะมีการ์ดเสริมของ deck นี้ให้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็จะสามารถปรับแต่งได้แค่เฉพาะ deck นี้เท่านั้น แต่ว่าสำหรับภาคนี้ความพิเศษมันคือว่าเราสามารถที่จะจัด deck เองได้ ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆเก็บเงินเปิดซองปุ๊บเราก็เอามา แล้วก็เอาการ์ดในซองอ่ะในมาจัด deck มาใส่มาแต่ง land เราสามารถลดเพิ่มขนาด land เองได้เปลี่ยนสี land ได้จะเล่น3สีเล่นกี่สีทำได้หมดเลย นะครับเดี๋ยวลองเข้า single player ให้ดูแล้วกัน โอเคก็เลยเราต้องเลือกว่าเราจะเล่นสีไหนเนี่ยก็จะมี3สีสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอธิบายให้ฟังก่อนสีเขียวก็จะเป็นแนว เน้นเล่นง่ายเน้นตัวใหญ่ เน้นแบบออกมาถึกตัวใหญ่ๆเป้งๆอะไรเงี้ย สีแดงจะเป็นแนวใช้เวทในการทำลายล้างใช้เวท ยิงหรือว่าจะเป็นเน้นเร็วเกมเร็วก็ได้ใช้เป็น creature ที่แบบว่าลงมาตีได้เลยอะไรเงี้ยลงมามีท่า haste สีดำจะเป็นเน้นเทคนิค เล่นยากเป็นสีที่เล่นยากมันจะเน้นเทคนิคเพราะว่าแบบการแต่ละใบมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันเองเราต้องเลือกใช้ดีๆอะไรประมาณนี้ ส่วนสีฟ้าคล้ายๆสีดำเน้นเทคนิคงานเล่นยากแต่ว่าจะเป็นแนวแบบ defensive มากกว่าสำหรับสีฟ้า ส่วนสีขาวก็จะเป็นคล้ายๆสีเขียวแต่ว่า creature จะตัวเล็กลงมาหน่อยแล้วก็เน้นกองกำลังเขาว่าเน้นเยอะๆหรือว่าจะเน้นเสริมพลังอะไรพวกนี้เน้น defense ผมเล่นสีขาวให้ดูกันผมเป็นคนชอบเล่นสีขาวเพราะว่า มันเล่นง่ายนะ เราเลือกสีขาวปุ๊บมี deck ไว้เราเลือกถึงต้อง4 deck จะมี concept บอกไว้นี้จะทำเป็น deck control เป็น deck ทำแบบว่าทำให้เขาทำอะไรได้ยากขึ้นเนี่ย slowly take control the battlefield คือค่อยๆควบคุมสนามรบแล้วสุดท้ายเราค่อยชนะอะไรอย่างนี้ อ๋อมีผสมสีฟ้า with blue flying attacker อันนี้เป็นขาวฟ้า อันนี้เป็นขาวเขียวดูจากรูป มี green white creature นะขาวเขียว มี อ๋ออันนี้ขาวดำแล้วขาวแดง แดงขาวว่าละ ผมขอเอาขาวเขียวแล้วกันสีโปรดเลย โอเค อันนี้คือผมซื้อแบบ bundle นะ คือแบบปลดล็อกทุกอย่างมาแล้วหลายคนอาจจะงงว่า เอ้ยทำไมผมเลือกนู่นเลือกนี่ได้ ทำไมคุณเลือกไม่ได้ แต่คืออันนี้ผมซื้อแบบ bundle มาเลย ซึ่งผมไม่ได้ซื้อเองหรอก มีผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งมานะครับ ต้องขอบคุณคุณ วิงเกตบามุตหรือคุณ Shadow Sakura เขามี2ชื่อ อันนี้ก็ส่งมาให้ เริ่มจาก quest แรก The Basic ไม่เอา เอาข้ามอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมอธิบาย เรื่องการเล่นอีกที
For your second quest, you'll be using a black deck. Black's specialty is removing your opponent's creatures.
อะ
Your opponent is Azure.
อ๋อ มันยังเป็น tutorial อยู่เลยอ่ะ
We arrived to this game already in progress.
โอเค โอเค เดี๋ยวผม pause ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูแบบเล่นจริง เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องอันนี้เลย อันนี้น่าจะได้ใช้ deck บูเลย deck ที่ starter ให้มา เมื่อกี้มันยังเป็นเหมือน tutorial นี่ไง ขาวเขียว นี่เราก็จะเลือกได้ว่า เราจะจั่วใหม่ไหมสำหรับมือนี้ หรือว่าจะ keep hand ไว้ ผม keep ดีกว่า รู้สึกว่า land เยอะดี ชอบ เล่นง่าย เริ่ม เนี่ยคือ turn หนึ่งก็จะลง land ได้อันหนึ่งได้ใบหนึ่ง ลงสีขาวไว้แล้วกัน ชู จะลงตัวนี้ได้ นะ มันบอกว่า Summoning Sickness ก็คือลงมาก็ยังตีไม่ได้ ต้องลงมาก่อน แดงเขียว เขาอ่านตัวนี้ทำอะไรได้อะ ตัวนี้ Enter ไปเพิ่มหนึ่งหนึ่ง counter target creature อ๋อ ลงมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ตัวหนึ่งมันก็คงบวกให้ตัวมันเอง แน่นอน นั่นไง สองสองพลังเยอะกว่า ดูนะ Life Link ก็คือตีแล้วเราได้ดูดเลือด โอเค Put two หนึ่งหนึ่ง soldier creature to battlefield first time บวกหนึ่งบวกสองบินได้จัดไป นี่เลยผมจะตี ดูดเลือดเรื่อยๆลงมา ไป เดี๋ยวพอตีไปเขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะมากันเรายังไงซึ่งเขากันไม่ได้นะเพราะผมบินได้ผมมีไฟอีก สำหรับคนที่ชอบ อะไรแบบรวบรัดรวดรัดอะไรเงี้ยผมว่าคงเกมนี้คงไม่เป็นที่ถูกใจสักเท่าไหร่เพราะว่า step มันเยอะคนที่เล่น Magic จะรู้ดีว่า step มันเยอะมากว่ามันมี phase นู้น phase นี้น่ารำคาญ แต่ว่าถ้าคนชอบอะไรที่มันซับซ้อนซับซ้อนอ่ะผมว่าสนุกเพราะมันเป็นการที่คิดเยอะมาก เยอะแบบมากๆอ่ะ เล่นเสร็จผมจะลองจัด deck ให้ดูว่าแบบมันจัดอะไรได้ยังไงจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย Put counter on target creature you control เดินได้ creature fight อ๋อ บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็สั่งสู้กับ creature ฝั่งตรงข้ามได้ นี่กา เอาว่า บอก first strike อ่ะไป เดี๋ยวตีดูดเลือดเนี่ยเลือดผมก็จะกลายเป็น22มีใบเหมือนกันเลย โอเค น่าลองใช้ฮะ ใช้เลยดีกว่า ใช้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ก็คือว่า มาเป็น โชว์เกม ตัวนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่า creature with power อ๋อตัวที่พลังโจมตีต่ำกว่าตัวเนี้ยจะไม่สามารถกันมันได้ ผมลงมาก่อน เดี๋ยวตาหน้าค่อยใช้อันนี้ใส่ อ้าว อีฮา แม่งนั้นใช้มานาขาวไปลงขาวไม่ได้ เห็นเมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าเราสามารถเลือกมานาแท็บได้มั้งแต่ผมไม่ได้ดู เฮ้ยลืมตัวนี้ก็ตีได้ช่างมันไม่เป็นไร อ๋อไม่ได้เล่นนาน เบลอ มากันก็ได้ตีมา มัน <laughs> ไม่กล้าตีตีมาก็ตายฟรีหมด โอ้ โห โตโคตรใหญ่ ตัวใหญ่มาก trample ด้วย trample คือต่อให้เรากันยังไงมันก็จะทะลุเข้าเลือด นั่นแหละตีดูดเลือดได้ถ้าดูกันมีอะไรบ้าง อันนี้ปุ๊บปั๊ม ตัวนี้ตัวเดียวเลยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวไม่อันนี้มันกันได้ละ เฮ้ยมัน tap ตัวนี้ให้ mana ได้ด้วยอ่ะ งงงเขาอ่านความสามารถเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วความสามารถของตัวหนอนนี้ ใช่ป่ะ convoke convoke คืออะไรวะ เขาอ่านกันนะ แอปเปิล convoke น่าจะแบบว่าเอา creature สีเดียวกันแล้วก็ tap ให้ mana เพื่อให้มันลงมาได้ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม จัดไป แล้วก็เลือกตัวที่จะบวกด้วย ตอนนี้แล้วกัน แล้วก็ ตีต่อ เดี๋ยวเธอหน้าปั๊มให้ตัวนี้ต่อ <laughs> เน้น lifelink นะ life 30ละบาย เล่นออนไลน์ได้เลยนะครับ เกมนี้ เราก็จัด deck ไว้ก่อนเล่นเนื้อเรื่องเก็บการ์ดไว้ก่อนแล้วค่อยไปลองเล่นออนไลน์ดู ไหนได้เนี่ย Enter Battlefield gain 4 life อ๋อเรามาเพิ่ม4 life โอ้โห gain life กระจายเด็กนี้ เลือก tap mana ได้เปล่าวะอยาก tap mana เองอะ เลือก tap ไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนมันมีขึ้น อ๋อเนี่ยมันขึ้นบอกอยู่ เอ้ยไม่ได้กะลงนะ พอหลุดมาปุ๊บแม่งลั่นเลยแค่กด คือมันต้องห้ามกดคลิกสินะอ่ะลงมาเยอะเลย ไหนก็ไหนละ ลงมาเก็บไว้ลุมบล็อกไอ้ตัวใหญ่ ไป ค่อยๆต่อ เดี๋ยวค่อยปิดเกมมันพร้อมกันเลยทีเดียว ตาหน้าปิดเกมละ ไลท์37 <laughs> กูจะแพ้ไงนะนี่ นะกับบิน เรียกกับบินมา2ตัว ไปมาเลย ชนะแล้วจ้า ชนะ3ใน4นี่ทำอะไรได้ Whenever your cat instantly นี่ gets อ๋อถ้าเขา cast instantly ช่างมันชนะละ อันนี้อ่ะไฟกับ ตัวนี้แล้วกัน ถ้าไม่มีบล็อก ตบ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 สะใจ <laughs> นะฮะรอดให้มันรู้ไป อาจจะรอดก็ได้นะ ไลท์45เฮ้ย ยังไม่ตาย อ่ะตาหน้ารู้กันแต่ยะว่า เก็บไว้กัน เฮ้ยมันไม่มีวันนี้เหรอ โดนละ ตัวเก่งกู เพื่อ <laughs> เหี้ยอะไรไม่ได้แล้วว่ะ จบแล้วว่ะ ปล่อยผ่านนี่ว่าคิดกันนะ ตีสองตัวก็เข้าแค่หนึ่งอย่างมากแล้วไม่ตายสองตัวเนี่ย แกเคยตบทีเดียวเหมือนเดิม แลนเยอะไปผมว่าผมไปเอาแลนออกนะ ไม่มีการเล่น มาอีกแล้วโอเค ตาหน้าตก สคริปต์ หืม Exile target creature or enchantment จบแล้ว Exile คือการเอาออกจากเกม นี่อ่ะมึงออกไป <laughs> อันนี้แหละ หายไปซะ จบข่าวสถานีนาฏวงศ์รายงานและสมหมายถ่ายภาพ <laughs> ไหนได้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ได้ booster Achievement unlock อันนี้อะไรวะ Gain life in single duel second life อ๋อหมายถึง achievement ยังไม่มีอะไร Persona lock คืออะไรวะ เจ็ดแล อันเนี้ย Angel when Resolute Archangel enter battlefield your life total if your life total is less than the starting life total อ๋อ ก็คือเกณฑ์ life มันจนเต็มนั่นเอง ถ้าเกิดว่า life point เราลดน้อย เอ๊ะ ได้แค่ใบเดียวเหรอ อ๋อ นี่ไง เนี่ยมันให้จัด deck ละ deck builder คืออะไรก็ อ๋อ เข้า deck To keep balance of land and spell in your deck you should take out one spell ให้เอาอันนี้เอาออกอ่ะอันนี้ออกก็ได้ โอเคไม่ค่อยอยากเอาออกเลยตัวนี้เก่ง คลิกดัน Nice work as you unlock more cards don't forget to come back to deck builder โอเค เรียบร้อยเนี่ยเข้าเป็นโหมดเนื้อเรื่องแล้วอ่ะ จะมีเรื่องนิทาน อะไรเนี่ยเทอร์ลอส ซึ่งมันมีล็อกอยู่ รับโอ้โหมี5ในเรื่องเลยเหรอ่ะถ้ามี5บทผมว่ามีเยอะกว่านั้นนะแต่มันยังไปไม่เห็น ยาวให้ได้ลองเข้าไปดู เย้เท่ ในเรื่องนิทานจะเกี่ยวกับว่า เหมือนแวมไพร์พวกแวมไพร์มาป่วนเมืองอะไรพวกเนี้ย มันจะสักอย่างมันมีคนมาปลุกไม่ใช่อะไรมันมีคนมาปลุกปีศาจปลุกจอมมารขึ้นในเมืองนี้ แล้วทำให้เมืองแบบวุ่นวายตกอยู่ในแบบมนุษย์ทุกคนอันตรายอะไรเงี้ย เข้าไปดู shop กัน Tutorial campaign practice duel นี่ได้ player ติด player เนี่ยคือเล่นออนไลน์อ่ะ shop เจนี่ฟลอยด์เดอะบูสเตอร์เนี่ยอยากรู้ว่ามีอะไรเปิด มีแค่นี้เหรอ Step your game enchant your collection is water pack usable in campaign อ๋อเฮ้ยลองดิ โอ้โห in app purchase นี่หว่า มีแค่อันเดียวเหรอ เด็กเรา เดี๋ยวลองเข้าไป อ๋อ แลน อ๋อ เราสามารถปรับ auto land ให้เป็น off ได้เราสามารถ ปรับแต่ง land เองได้ว่าจะเอาสีไหนเท่าไหร่อะไร เดี๋ยวผมขอ ผมว่าเป็น auto ไปก่อนก็โอเคละ ขี้เกียจปรับ เอ๊ะ กลายเป็นเลขหนึ่งแล้ววะเมื่อกี้เป็นเลขห้าอยู่เลย ใช่ การคอลเลกชัน อินิทาเทอร์ลอลาดิก้าซาดิก้าด้วย อ๋อ หูย คือการ์ดมันเยอะมากเลยก็คือว่าเหมือนอินิทานเนี่ยครับมันจะรวม คือเหมือนใน เรื่องเนี้ยมันจะรวมสามแพ็คสาม booster pack ใหญ่ๆมีถ้าผมจำได้มีสองชุดใหญ่ ก็จะมีเนธาด แล้วก็ จำชื่อไม่ได้เล่นนานมากอ่ะคือแต่คือจะมีสามแพ็คสามแบบสามแบบของ booster อยู่ในอันเนี้ยครับ แล้วอันนี้ก็จะมีสามแบบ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  ห้าห้าดอล ถือว่าแพงมากเลย เดี๋ยวฟรอยสิ อ่าไปซื้อการ์ดฟลอยด์ด้วย การ์ดคอลเลคชัน อันนี้การ์ดทั้งหมด หรือเปล่า ยังไม่ทั้งหมดยังไม่มีของพวกปีศาจเลย เฮ้ยเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนมี อ๋อไม่ใช่ นะ ทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ย โอ้เยอะเยอะมาก โอเคครับก็ เดี๋ยวขอดู Store Locator คืออะไรคือแนะนำร้านค้าเหรอ อ๋อแนะนำร้านค้าใกล้บ้านแล้วคนที่แบบอยากเล่น การ์ดจริงๆก็ ผมว่าก็ แค่นี้แหละ สำหรับ Magic 2015 ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อใน Steam ได้นะครับประมาณ 300โดยประมาณ300กว่าบาท หรือว่าจะเล่นใน iPad ก็ได้ใน iPad ก็มี ก็ขอลาไปกันนะครับสำหรับ Magic 2015 แล้วกับผม Zemaki ครับ สวัสดีครับ